คราวนี้ยิงไม่ได้แล้ว ตาย เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเหลือไว้ทำไมเนี่ย ให้ขอค่าลำหนึ่งเถอะ จริง โอ้ย ได้สักลำไหมเนี่ย โอ้ย เอาไปหมดเลยเดดี้ โอ้ย ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม TX Bonball ครับ วันนี้เรามาเล่นเรือดำน้ำบาราคูด้า tier 2 ติดอาวุธ tier 3 เป็น YU7 หรือว่า U7 นะฮะ ตอร์ปิโดที่ออก 2 burst ต่อช่องนะครับ ก็เท่ากับว่าในบาราคูด้าจะมีทั้งหมด 2 ชุด ก็จะยิงไปทั้งหมด 4 ลูก เรามาดูกันครับว่าเจ้านี่จะรอดจากมหันตภัยพยันอันตรายที่จะเกิดขึ้นต่อศัตรูหรือเปล่านะฮะไปดูกันครับ บาราคูด้า <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย บาราคูด้ามาไกลครับเนี่ย ผมเน้นดำเร็วขึ้นเร็วฮะ ออกซิเจนพอไหมเนี่ย ได้ฆ่าคนไหมเนี่ย ชุดเดียวแตกเลยนะ130,000เนี่ย เอา DDGX ว่ะ Swarmer ปะเนี่ย ไม่ใช่ Swarmer ไว้ได้อยู่ ทีมเราเรือเราไปจุกเรือบรรทุกเครื่องบินนะฮะ เป้าหมายเรา ตรงยาวครับ จุกเรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้น คอนเทนต์มาล่ะ ตามติดชีวิตนักรักนะฮะ อุ้ยนู่นไงเรือบรรทุกเครื่องบิน โดนแล้วแหละนายอ่ะ ตอร์ปิโดสุดรักของฉันไปหานายแล้ว คงจะเกลียดฉันน่าดู บาราคูด้า โอ้ตายผมบอกเลยตายได้ไงก็ตาย ถ้าผมข้ามไม่ได้นี่ตายนะครับบอกกันเลย เรือบรรทุกเครื่องบินนั้นต้องมอบอ่ะ ผมกำลังจะหมดออกซิเจนแล้วผมต้อง stealth หายตัวนะเนี่ย เหลือครึ่งเกมแล้ว ผมเหลือลำเดียวด้วย ชิบหายแล้ว ถ้ามันหาผมเจอนี่พะโล้ยายนงเลยนะ ตอนนี้ผมหายตัวอยู่ แล้วมันก็คงกระแค้นผมน่าดูอะ อะไรวะนี่เอาจนแตกอะ เออ หาย055ฮะ อุ้ยเจ็บ เจ็บมาก ต้องเล่นใต้เรือเขานะครับ อุ้ย Swarmer ไอ้บ้าเอ้ย แม่งติด Swarmer มา โอ้โหไอ้ห่าผมก็นึกว่าผมรอดแล้วที่ไหนได้ Swarmer มา โอ้โห เกือบรอดแล้วฮะ โอ้โห missouri ปีออสอาชิการะ อุยานอฟ เราจะเจอเรือไหนก่อนดีกว่า ทางขวาเจอแน่ๆฮะ อุ๊ย แอดมิรัล <laughs> ฆ่าลมแดงดีกว่า ผมฆ่าลมแดงดีกว่าฮะ ไอ้น้องคนนี้มันชอบมาเล่นในไลฟ์ผมนะ แกล้งคนดูนะฮะ จะหนีไปไหน อยู่กับพี่ก่อนไอ้น้อง missouri อยู่กับพี่ก่อน อยู่กับพี่ก่อน missouri สวัสดี missouri โอ้ดำน้ำตลอดเกมฮะสบายใจ ไม่ทันแล้วเองไม่ทันแล้ว เองประจันบานเองก็ไม่ทันแล้วไอ้น้อง เรียบร้อยนะฮะหนึ่งศพ โอ้ไม่ได้ฆ่าเสียดาย ดำน้ำทั้งเกม จะไปไหนอยู่กับฉันก่อน <laughs> จะไปไหน ฉันเป็นเรือดำน้ำสเตลนายไม่รู้เหรอ <laughs> มีถามทำคลิปเหรอ ฉันจะไปบอกนายทำไมเหรอ ฉันจะมาฆ่าเรือดำน้ำ ฉันเป็นนักล่าเรือดำน้ำ โอ้ยโอ้ไปตายซะ แต่นายไม่ใช่เป้าหมายฉัน นายหนีตอฉันไม่ได้หรอก ตอฉันหยุ่มหยิมมาก เดี๋ยวฉันฆ่านายก่อนก็ได้ นายเกะกะชีวิตฉัน ความหยุ่มหยิมของนายทำให้นายตายได้เลย และฉันก็ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว อุ๊ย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  อุ๊ย ต้องไปอยู่ใต้เรือมาให้ได้ครับ หลบยังไงวะเนี่ย หลบ โอ้ย หลบได้ลูกหนึ่ง มันเร็วจังวะ มันเร็วจังวะ มันใช้ต่ออะไรวะ ฟิสิกส์เหรอ โหหลบแบบ2ลูกเลย ไปไหนล่ะบาราคูล่าอยู่นี่ ไปไหน จะไปไหนคามอฟ อยู่ให้ฉันฆ่าก่อน อยู่ให้ฉันฆ่าก่อน ยิงไม่โดนยิงไม่โดน อยู่ก่อน จะไปไหน ฉันหลบแบบดิจิตอลหลบซ้ายขวาฟีบฟืบโดน2ลูกเลยใช่ไหม ไอ้นี่ก็จะยิงให้โดนเลยมันยิงระเบิดมันยิงระเบิด ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิงใต้เรือมันนะฮะ คราวนี้ยิงไม่ได้แล้วตาย เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเหลือไว้ทำไมเนี่ย ให้ขอค่าลำหนึ่งเถอะจริง โอ้ยได้สักลำไหมเนี่ยโอ้ยเอาไปหมดเลยเดดี้ โอ้ย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โหจบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเรือดำน้ำบาราคูด้ากวนตีนเอาเรื่องใช้คำนี้ดีกว่ากวนตีนเอาเรื่องครับลำนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ถึง200ไลค์ด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับงั้นยังไงคลิปกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวไปดูรอบเย็นผมจะมีเซอร์ไพรส์เย็นวันนี้อีกคลิปหนึ่งนะรอติดตามมาได้เลยนะครับไปแล้วโชคดีเจอปืนครับผมสวัสดีครับ